ใกล้บ้านเราในพื้นที่อาเซียนก็คือที่ฟิลิปปินส์ครับคุณธนิการ
ค่ะ
ครับหลังจากที่กลุ่ม ไอเอส เข้าไปยึดในพื้นที่มาราวีที่เกาะมินดาเนาตอนนี้ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลทางกองทัพเขาพยายามอย่างยิ่งที่จะเอาพื้นที่คืนมาให้ได้นะครับ
ค่ะเป้าหมายสำคัญก็คือยึดคืนพื้นที่เพื่อปกป้องชีวิตของผู้บริสุทธิ์ด้วยเนี่ยนะคะปรากฏตอนนี้รายงานบอกว่ากองทัพฟิลิปปินส์คุณผู้ชมกลับมาติดอาวุธถล่มกลุ่มที่เข้ามาบุกรุกที่เมืองมาราวีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้มีรายงานบอกว่ากลุ่มติดอาวุธเนี่ยจับชาวบ้านไปเป็นโล่มนุษย์นับร้อยคนค่ะตามรายงานบอกว่ากองกำลังเฉพาะกิจของกองทัพยังคงมุ่งมั่นกับการรบซึ่งยืดเยื้อมาเกือบ1เดือนเต็มๆค่ะถึงแม้ก่อนหน้านี้จะยุติการโจมตีชั่วคราวประมาณ8ชั่วโมงเปิดโอกาสให้ชาวมุสลิมเขาได้เฉลิมฉลองในเทศกาลอีดิลฟิตรีหรือว่าช่วงสิ้นสุดของการถือศีลอดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นก็หมายความว่าเสียงสู้รบจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ขณะที่พันโทโฮอาเอเรล่าโฆษกของกองทัพฟิลิปปินส์ครับบอกว่านอกจากกลุ่มมอเต้ที่สวามิภักดิ์ประกาศตัวเป็นเครือข่ายของ ไอเอส แล้ว ก็ยังมีกลุ่มที่น่าเป็นห่วงอยู่ภายในประเทศเขาแต่หลักๆในมอเต้นี่แหละครับตอนนี้เจอกับหลายปัจจัยที่เป็นวิกฤตหลังจากที่ขาดผู้นำหลักที่เป็นหนึ่งในสองพี่น้องผู้ก่อตั้งถูกสังหารจากการโจมตีทางอากาศอาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนปืนก็เสียหายไปด้วยนักรบของกลุ่มมอเต้ก็ลดลงตั้งแต่เริ่มบุกยึดเมืองมาราวีคนตายไปแล้ว384รายในจำนวนนี้เป็นนักรบมอเต้ถึง290รายมี2รายในนี้มาจากตะวันออกกลางด้วย ทางโฆษกของฟิลิปปินส์ยืนยันครับว่ากองทัพฟิลิปปินส์จะต้องมีชัยชนะจะต้องปลดปล่อยเมืองมาราวีให้กลับมาเป็นปกติได้โดยเร็วที่สุดครับ ชาวบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางการนะครับหนึ่งในนั้นมันจะมีเรื่องของบาทหลวงท่านหนึ่งก็คือเทเรซิโตชิโตซูกานอฟครับ
ค่ะจากวิหารเซนต์แมรี่นะคะคือถูกกลุ่มนักรบจับตัวไปตั้งแต่ 24 มิถุนายน ปัจจุบันนี้ชาวบ้านบอกว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่ค่ะอาจจะเห็นว่ามีการออกคลิปมาแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลยุติกฎอัยการศึกอยู่บ้างแต่ทางการออกมาบอกว่าที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าถูกบังคับให้พูดเชื่อว่าหลังจากนี้ยังคงเดินหน้าในการที่จะนำตัวชาวบ้านเนี่ยกลับคืนมาให้ได้ค่ะ